สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่แรกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับของ matchday ที่สองหรือว่าทางฝั่งเชลซีเนี่ยมาคว้าชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วชนะด้วยเกมสุดมันเลยนะครับมีถึงแปดประตูที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้บุกมาชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน หกสอง นะครับโดยคนที่เด่นสุดเนี่ยเป็นโนนี่มาดูเอเก้นะครับที่ถือว่าองค์ลงเลยในวันนี้นะครับจัดแฮตทริกไปเลยนะครับได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วความจริงนะคือมันได้คอนเทนต์อีกอย่างคือเขาเนี่ยไปด่าทางวูล์ฟแฮมป์ตันว่าเป็นเมืองที่ไม่ดีอะไรเงี้ยก่อนเกมด้วยนะครับกลายว่าขับเคลื่อนด้วยเสียงด่าของจริงนะครับวันนี้เนี่ยเป็นคนที่เด่นไปนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆในเกมวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแล้วก็มาไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนของฝั่งวูฟนะครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูโคเซซาของหลังสี่คนโตติโกเมสจับคู่เยอร์ซันมอสเกราแบ็กซ้ายไดยานอัตนูรีแบ็กขวาแมตต์ดูเฮอร์ตี้ตรงกลางสองคนนะครับมาโรเลมิน่าจับคู่เจาโกเมสก็ทางทางปีกซ้ายชองดิสเนอร์เบลกาดปีกขวาวังฮีชานส่วนหน้าต่ำนะครับมาเตอุสกุนยาสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าหนึ่งคนอย่างยอร์เกนสแตนลาเซนนะครับถือว่าเปลี่ยนแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับจากวันที่แพ้อาร์เซนอลนัดแรกมาโดย drop ทางด้านของอ่าโรดิโกโกเมสนะครับเป็นปีกที่ซื้อมาใหม่ชาวโปรตุเกสนะไปก่อนนะครับแล้วเอามาเตอุสกุนยาตัวเก่านะครับที่เล่นได้ดีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหลังเกมที่แล้วโดน drop ก็เอาคืนสนามแทนบ้างนะครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยระบบเดียวกันเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซันเชสของหลังสี่คนรีไวโควิลจับคู่เวสลีย์โฟฟาน่าแบ็กซ้ายมาร์คูคูเรย่าแบ็กขวามาโลกุสโตตรงกลางสามคนนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่มาเซสไคเซโดกองกลางตะลุกโคพาวเมอร์ปีกซ้ายมิไคโลมูดริกปีกขวาโนนี่มาดูเอเก้ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านิโคลัสแจ็กสันนะครับถือว่าเปลี่ยนสองคนนะครับรายแรกคือลาเวียมีปัญหาการบาดเจ็บก่อนเกมนะครับไม่มีชื่อในเกมวันนี้เลยส่วนอีกคนนึงเนี่ยเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับหลังที่ฟอร์มไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ในเกมแรกก็โดน drop เช่นกันคนลงแทนวันนี้เนี่ยเป็นมูริกนะครับแล้วก็มาดูเอเก้เล่นด้านข้างแทนสองคนเลยนะครับแล้วถอยเอนโซในเกมแรกที่เล่นสูงเนี่ยมาต่ำลงนะครับขยับพาวเมอร์ไปเล่นเป็นกลางรุกแทน โดยลูกเกมวันนี้นะครับ ส่วนของครึ่งแรกเนี่ยนับว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะมันเลยนะครับถ้าเป็นแบบคนนอกไม่ได้เชียร์ใครทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะชอบเกมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า เป็นเกมที่เปิดหน้าแรกกันเลยนะครับสำหรับทั้งสองทีมเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยถ้าว่ากันจริงๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างสูสีแบบออกแนว ห้าสิบ ห้าสิบ เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเกมครึ่งแรกเนี่ยโดยโอกาสยิงในเกมรุกเนี่ยต้องบอกว่ามีพอๆกันด้วยนะครับจะแต่ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะผลัดกันดีเป็นช่วงๆไปโดยช่วงต้นเกมเนี่ยเชลซีจะทำได้ดีกว่านะครับแต่พอเล่นไปสักประมาณกลางครึ่งเนี่ยจะเป็นวูฟที่ดีกว่านะครับโดยประตูที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกเนี่ยมีทั้งหมดสี่ลูกนะครับอ่ะมาไล่เลยลูกแรกมาจากเชลซีก่อนนะครับนำเร็วตั้งแต่นาทีที่สองจังหวะเตะมุมนะครับพาวเมอร์เปิดเข้าไปแล้วกุนย่าเนี่ยโขกสกัดไม่ขาดนะครับกลายเป็นว่าบอลเข้าทางนิโคลัสแจ็กสันนะครับที่รออยู่ที่เสาไกลแล้วก็โขกซ้ำเข้าไปตรงนี้ไม่พลาดก็นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเป็นครึ่งที่วูฟเริ่มจะดีขึ้นมาบ้างนะครับแล้วหลังนั้นเนี่ยวูฟก็ ได้ตัดและโต้ตรงกลางเนี่ยมาได้เรื่อยๆนะครับโดยอาวุธหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นวังฮีชานหรือว่ามาเตอุสคุนย่านะครับที่ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เล่นงานเชลซีได้ดีนะครับสองคนนี้เนี่ยคุนย่าเนี่ยปีที่แล้วก็จำได้เหมือนคุ้นๆว่ามีเกมที่บุกไปชนะที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับคือคุนย่าเนี่ยยิงได้ในวันนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นลักษณะนั้นเช่นกันที่ถือว่ามีความหวือหวาเลยนะครับคุนย่าแล้วก็มาทำได้จริงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นาทีที่ยี่สิบหกจากจังหวะที่ชองลิเซอร์เบเลกาดนะครับตัดบอลได้จากไคเซโดตรงกลางสนามนะครับ ที่ตรงนี้จะเข้าทางจังหวะบอลเกมวูฟนะครับอัตนูรี่มาฉกต่อเนี่ยจากการตัดบอลเนี่ยแล้วลากมายาวๆเลยนะครับก่อนจ่ายให้กับทางมัตติอุสคุนย่าได้ยิงเข้าไปนะครับถือว่าตรงนี้เนี่ย ตีเสมอสำเร็จ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เกมของวูฟเลยนะครับโมเมนตัมนะตอนนั้นเทไปจนจบเกือบจบครึ่งแรกเลยมีโอกาสที่น่ากลัวที่สุดหนึ่งครั้งจากมาเตอุสคุนย่าที่ผมคัดมานะครับนาทีที่สี่สิบเอ็ด ยิงไปชนคานนะครับถ้าลูกนี้เข้าไปนะผมว่าเชลซีด้วยความที่เป็นทีมเยาวชนหรือว่าทีมดาวรุ่งค่อนข้างเยอะเนี่ย อ่าอาจจะมีเป๋เหมือนปีที่แล้วที่เราเห็นกันก็เป็นได้นะครับแต่พอลูกนี้ไม่ได้เนี่ยก็เลยแบบยังอยู่ในเกมอยู่สำหรับทีมสิงโตคำรามนะครับ แล้วก็ พวกเขาเนี่ยมาได้ประตู แซงอีกครั้งเนี่ยได้ถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับพอทางวูฟเนี่ยทำไม่ได้พวกเขามาทำได้นะครับจากจังหวะต้องบอกว่าไหวพริบของโรเบิร์ตซันเชสเลยนะครับลูกนี้เตะบอลยาวจากประตูตัวเองขึ้นมาเลยนะครับจากจังหวะเล่นเร็วลูกนี้พอวางยาวมาปุ๊บเนี่ยสามจังหวะเท่านั้นถึงหน้าประตูอีกฝ่ายเลยนะครับคือซานเชสโยนมาแจ็คสันจิ้มต่อแล้วก็พาวเมอร์มาหลุดมากระดกข้ามโคเซซานะครับที่ต้องบอกว่าออกมาไกลในจังหวะตรงนี้จะกะจะออกมาตัดบอลแหละแต่คือกลับไปไม่ทันแล้วนะครับพาวเมอร์ก็ยิงฉลาดเช่นกันคือชิปนิ่มๆเข้าไปเลยนะครับ เชลซีเลยนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่เกมมันแลกกันมากในเกมวันนี้นะครับวูฟก็ฆ่าไม่ตายนะครับในครึ่งแรกก็มาตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสี่ จากอัตนูรี่นะครับเปิดฟรีคิกเข้าไปแล้วเป็นโตติโขกชงและจอร์เกนสแตลาเซนได้ชาร์จเข้าไปนะครับเผาขนลูกนี้ สองสอง แล้วจบครึ่งแรกไปนะครับแบบ สุดมันเลยนะครับทีใครทีมันแลกกันไปแลกกันมาแต่ก็ยังกินกันไม่ลงอยู่ที่ สองสอง นะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ ลงมาเนี่ยก็ เกมยังคงแสดงท่าทีว่าจะแลกกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่ เปลี่ยนไปแบบค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับคือเกมรับภาพรวมเนี่ยถ้าให้ผมสรุปเป็นปมเลยรวบยอดคือเกมรับของวูฟครึ่งแรกก็มีแผลให้เห็นนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยคือหนักกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับนี่แหละครับเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ วูฟนะครับก็ออกสกอร์ที่ออกมาในครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเละเลยนะครับเพราะว่าเสียไปถึงสี่ประตูเลยนะครับกับการทางฝั่งเชลซีเนี่ยผมว่าการที่ลงมาเนี่ยแล้วพวกเขาได้ประตูที่สามเนี่ยเร็วนะครับในเหมือนกับสไตล์ในครึ่งแรกเลย ก็เป็นจุดที่ดีจุดหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมมองว่าการเปลี่ยนแบบเปโดเนโต้ลงมาเนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่ามูดริกในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยบทบาทเขาเนี่ย ไม่แทบไม่มีอะไรแบบเกี่ยวข้องในเกมรุกเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเทียบกับมาดูเอเก้อีกฝั่งในครึ่งแรกนะยังจะพอมีโอกาสขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ก็ยังคงไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนกับในครึ่งหลังที่เดี๋ยวที่เดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับ อย่างพาลเมอร์เนี่ยก็ยังคงจะโอเคอยู่นะครับครึ่งแรกแม้ว่าจะเงียบๆแต่บอกว่าการเชื่อมบอลไปเกมรุกอะไรก็ยังดูมีอะไรอยู่หรือว่าแม้แต่แจ็คสันเองนะที่ถึงแบบอาจจะแบบไม่ได้มีความคมอะไรมากนะแต่ครึ่งแรกนะก็ยังเล่นได้ถือว่ามีบทบาทกับเกมมากกว่านะครับอย่างบูดิกเนี่ยคือแทบจะหายตัวได้เลยนะครับก็เปลี่ยนออกนะผมว่ามีส่วนสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ปีกสองข้างนะกลับมาสมดุลมากขึ้น ด้วยนะครับ ก็พอได้อ่ะลูกสามเนี่ยนาทีที่สิบเก้านะครับจากจังหวะฟรีคิกเล่นเร็วของทางเชลซีนะครับแจ็คสันมาพาวเมอร์แล้วก็มาดูเอเก้นะครับได้ยิงลูกนี้เข้าไปเป็น สามสอง นะครับ ทีนี้ก็คือเกมโมเมนตัมเทมาทางเชลซีเลยนะครับหลังจากนั้นแล้วเป็นแบบนั้นตลอดจนจบเกมเก้าสิบนาทีเลยนะครับ จุดนี้นะผมมองว่า น่าจะเป็นเรื่องของเกมรับวูฟด้วยนะครับที่การขายแม็กคิวแมนออกไปนะ คือน่าจะเป็นจุดสำคัญไม่มากก็น้อยนะครับในวันนี้เนี่ยที่ ผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับถามว่าวันอาร์เซนอลเนี่ยเล่นได้มีทรงไหมเป็นแบบนี้ไหมผมว่าก็เล่นแบบในครึ่งแรกนะครับสำหรับทางวูฟในครึ่งแรกในการเจออาร์เซนอลแต่ ทาง วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า คือเหมือนกับทองลอกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับพอแบบมันขาดคิวแมนแล้วไม่มีคนสั่งการดีๆแล้ววันนี้ ทั้งมอสเกล่าแล้วก็โตติ คือ ไม่มีใครที่เป็นคนสั่งการได้ดีเลยนะครับก็เลยนะโดนไปหลังนั้นเพียบเลยนะครับ คือผมมองว่าการที่พาวเมอร์น่ะ มาจูนกันติดกับมาดูเอเก้ในช่วงครึ่งเวลาหลังด้วยนะครับเลยเป็นจุดที่ทำให้ เกมวูฟเนี่ยมันไปเลยนะครับนะพอลูกสามมาปุ๊บทีนี้ก็จูนกันติดแล้วความมั่นใจมาทีนี้ก็มาไล่พูดถึงประตูเลยดีกว่านะครับหลังนั้นอีกประมาณเก้านาทีนะครับเชลซีได้ลูกสี่จากตัวที่ไคเซโดนะครับขึ้นโหม่งชนะอัตนูรี่นะครับแล้วบอลก็มาถึงพาวเมอร์อีกแล้วคราวนี้พาวเมอร์ก็เล่นเหมือนคล้ายๆลักษณะเดิมเลยนะครับเหมือน rerun เลยจ่ายให้มาดูเอเก้หลุดไปยิงอีกครั้งหนึ่งก็เป็น สี่สอง ส่วนลูกห้าเนี่ย ก็ลักษณะคล้ายกันคือเอนโซเนี่ยตัดตัดบอลจาก ทางเนเวสได้นะครับแล้ว อ่าขออภัยนะครับเป็นเจ้าโกเมสนะครับอ่าโถผมจดชื่อมาผิดนะครับตอนแรกเนี่ยลืมไป ว่าเนเวสย้ายไปซาอุแล้วนะครับเป็นเจ้าโกเมสตัวบราซิลนะครับมาตัดได้ตรงนี้แล้ว ก็หลุดมาที่พาวเมอร์แล้วไปจ่ายต่อมาโดยเก้ได้ยิงแฮตทริกนาทีที่หกสิบแปดนะครับขออภัยนะครับหกสิบสามนะครับในช่วง ช่องว่างเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีนะครับในการที่มาดูเอเก้ได้แฮตทริกตรงนี้ไปแล้วเหมือนกับ ถ่ายหนังซ้ำเลยนะครับพาวเมอร์มาดูเอเก้จูนกันติดในครึ่งหลังแล้วไหลเป็นน้ำเลยนะครับในตรงนี้นะผมว่า เครดิตนะก็ต้องให้สองคนเลยนะครับคืออย่างพาวเมอร์เนี่ยเรารู้ศักยภาพเขาอยู่แล้วว่าปีที่แล้วเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับแต่อย่างมาดูเอเก้เนี่ยคือแบบลูกผีลูกคนบ้างนะครับในปีที่แล้วเนี่ยจะมาดีก็ในช่วงท้ายฤดูกาลแต่พอเปิดมาแบบนี้เนี่ย พอได้รับโอกาสแล้วก็ทำได้เลยเนี่ยนานๆทีจะมีแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีเลยนะครับอย่างน้อยมาเลสกาน่าก็จะมีสิบเอ็ดตัวจริงที่นิ่งมากขึ้นในเกมถัดไปถ้ารักษาฟอร์มได้อย่างนี้ต่อนะครับสำหรับมาดูเอเก้คิดว่าอย่างน้อยเกมหน้าได้ลงแน่ๆนะครับแฮตทริกอย่างนี้แล้วประสานงานกับพาวเมอร์เนี่ยลื่นไหลมากเลยในช่วงเวลาครึ่งหลังนะครับ ส่วนลูกหกเนี่ยก็มาจากการประสานงานของตัวสำรองนะครับ เนโต้จ่ายให้กับชาวฟิลิกยิงนะครับเป็นเพื่อนร่วมชาติกันด้วยก็ หกหนึ่ง ไปนะครับ แล้วก็เป็นว่าจบเกมนะครับทางเชลซีก็ชนะไปแบบท่วมท้นเลยนะครับก็ หกสอง นะครับ ถือว่าผมก็ไล่ซะ ลิ้นพันเลยนะครับอาจจะพูดผิดพูดถูกอะไรขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าอ่ะมาสรุปเป็นภาพรวมใหญ่เลยแล้วกันนะครับในเกมวันนี้ก็ครึ่งแรกเนี่ยคือผมว่าวูฟสู้ได้ดีเลยนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยเป็นเกมที่พังทลายลงมาของพวกเขาเลยเนื่องจากว่า ไปเสียเร็วแล้วคือพวกเขารักษาทรงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับในแง่ของสภาพ mentality จิตใจนะครับ แล้วบวกกับการที่พาวเมอร์มาดูเก้มาจูนกันติดในครึ่งหลังด้วยเนี่ยเลยเป็นสองปัจจัยที่บวกกันทำให้วูฟแฮมป์ตันแพ้แบบถล่มทลายไปในวันนี้นะครับส่วนทางเชลซีเนี่ยถามว่าชนะวันนี้เนี่ยสบายใจได้ไหมว่าแบบผลการแข่งขันจะดีต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ผมมองว่าเป็นการเรียกความมั่นใจที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับณเวลานี้เนี่ยแล้วเบรกโปรแกรมถัดไปพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดดูต่อเลยว่า เชลซีเนี่ยโปรแกรม run ค่อนข้างดี นะครับคือเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกับเซอร์เวตต่อนะครับในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยอันนี้ก็น่าจะ rotation เอาสำรองลงอยู่แล้วนะครับ ในกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้แล้วไปเจอพาเลสนะครับในบ้านตัวเองก็พาเลสปีนี้พอขายตัวผู้เล่นออกไปเยอะก็อาจจะทรงอะไรเงี้ยไม่ได้ดีมากนะครับแล้วความมั่นใจเชลซีมาแบบเนี้ยก็อยู่ในทิศทางที่ดีเลยนะครับในการเจอพาเลสเกมนี้ พอที่จะบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับหลังเบรกทีมชาติกลับมา ก็เป็นงานที่อาจจะยังไม่ถึงกับเป็นทีมใหญ่ก็โอเคอยู่แล้วก็ไปเยือนเวสต์แฮมเจอในบ้านกับไบรตันแล้วก็เจอฟอเรสต์เนี่ยแหละครับคือมันไม่เจอทีมแบบ Big Six อะไรอย่างนี้เลยที่จะทำให้พวกเขาขัดโมเมนตัมนะครับทีนี้ก็อยู่ที่มาเลสกาแล้วก็ตัวเชลซีนักเตะพวกเขาเองแล้วนะครับว่าจะรักษาความมั่นใจตรงนี้แล้วโมเมนตัมตรงนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็น่าจะมาดูพูดคุยหลังเกมกันเรื่อยๆนะครับ ส่วน วันนี้เนี่ยนอกจากพาวเมอร์มาดูเก้ที่โดดเด่นสำหรับทางเชลซีนะครับผู้เล่นคนอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยอย่างตรงกลางเอนโซไคเซโดนะครับมาพูดหน่อยก็แล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยความจริงครึ่งแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้เนียบกันมากนะครับทั้งสองคนเลยโดยเฉพาะแบบไคเซโดเนี่ยจ่ายบอลเสียก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่พอจังหวะเกมเนี่ย มาเป็นของเชลซีในครึ่งหลังแล้วเนี่ยคือมันก็เปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับคือแบบมันสวนหายจริงๆสำหรับ มันคือจูนกันพาวเมอร์มาดูเก้จริงๆนะครับ เกมนี้แล้วก็คือมันไปยาวเลยนะครับก็เลยทำให้แบบดูเด่นขึ้นมาทั้งทีมจริงๆนะครับแต่แบบอย่างครึ่งแรกเนี่ยก็ยังดูมีปัญหาให้เห็นดูบ้างตรงการที่ไคเซโดพอโดนแบบบีบสูงๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แบบตอน invert ของกุตโตเข้ามาเนี่ยยังดูจะไม่ค่อยลงตัวเข้าท่าสักเท่าไหร่นักนะครับตรงนี้เป็นจุดที่มาเลสกาน่าจะต้อง ปรับต่อไปนะครับภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ถ้า สมมติพูดถ้าให้พูดถึงจุดที่เชลซีแบบแย่สุดจริงเกมนี้ก็คงครับนั่นแหละครับมิไคโลมูดริกนะครับเป็นฟอร์มที่น่าจะหนักกว่าเพื่อนแล้วณเวลานี้นะครับส่วนเอ็นคุนคูอ่ะอีกหนึ่งคน นะครับที่ได้รับโอกาสมาในสองเกมแรกทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะต้องนั่งรอโอกาสไปก่อนนะครับหลังที่ ต้องยอมรับว่าครับว่าเอ็นคุนคูเนี่ยส่วนหนึ่งก็เล่นตำแหน่งไม่ถนัดด้วยแต่ฟอร์มของเขาเนี่ยก็เล่นยังดูไม่ลงตัวด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปว่าถ้าสมมติแบบมีใครฟอร์มไม่เริ่มกลับมาไม่เหมือนเดิมแล้วแบบสมมติมาดูเอเก้เล่นไปสัก สองสาม เกมเริ่มกลับอีหลอบเดิมในเอ็นคูอาจจะลองมาปักเป็นหน้าต่ำดูไหมแบบมาเลสกายังไม่ได้ลองเขาตรงนี้จริงๆจังๆเลยนะครับแบบยาวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ เราก็ขยับพาวเมอร์ออกมาทางขวาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะลองดูในเกมถัดไปได้แต่น่าจะยึด shape นี้ไปก่อนนะครับพาวเมอร์มาดูเอเก้แล้วปีกซ้ายนะอ่ะเดี๋ยวต้องมาหาคำตอบต่อไปว่า ไม่ใช่มูดิกเนี่ยใครจะยืนนะครับเพราะว่าฟอร์มนี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับอ่ะอาจจะเป็นเนโต้เนี่ยได้ลงหรือฟิลิกก็เป็นได้นะครับ ก็เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางเชลซีส่วนเกมรับวันนี้ก็ ผมมองว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าปลอดภัยขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยจังหวะเกมเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยไม่เจอบททดสอบเลยนะครับเพราะว่าเกมสวนไปมาในครึ่งแรกมันก็สวิงไปสวิงมานะครับมันก็เลยอาจจะแบบ พูดได้ไม่เต็มปากก็แหละว่าแน่นแล้วสำหรับเชลซีในวันนี้นะครับภาพรวมเป็นประมาณนี้ไป ส่วนทางฝั่งวูฟนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงจุดดีพวกเขาเนี่ยผมมองเป็นที่ เกมแดนหน้านะครับที่เกมสวนกลับเนี่ยยังดูจะประสิทธิภาพนะลักษณะคล้ายเคียงใกล้เคียงกับปีที่แล้วอยู่นะครับที่มีคุณย่ามีวังฮีชาเนี่ยที่ผมมองว่ายังดูหวือหวาอันตรายอยู่แล้วปีนี้ได้แต่ละเส้นมาเติมเนี่ยจากเซลตาบิโก้เป็นพวกชาร์จเก่งเข้าชาร์จเก่งในกรอบเขตโทษเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเป็นจุดที่ ไม่ได้ดูคุณภาพด้อยกว่าปีที่แล้วเลยแต่ตรงเกมรับเนี่ยน่าจะต้องรีบแก้ไขโดยเร็วนะครับ เพราะว่าสองเกมนี้ก็เท่ากับว่าพวกเขาเสียมาทั้งหมดแปดลูกแล้วนะครับโดยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแผลใหญ่เลย โดยทุกๆคนเลยนะครับผมว่าต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดอย่างคู่เซนเตอร์น่ะคือการขาดคิวมันแน่นอนเลยว่าส่งผลกระทบแน่นะครับโตติโกเมสกับมอสเกล่าวันนี้ยังดูเข้าคู่กันไม่โอเคเท่าไหร่แล้วก็ผมอยากจะพูดเสริมนิดนึงคือตรงเยอร์ซันมอสเกล่าเนี่ยเป็นคนที่ อเมริกาใต้ของแท้เลยนะครับสาดบอลอะไรต่างๆเนี่ยเข้า ทั้งรุนแรงแล้วก็เล่นแบบ แบบสุดๆนะครับอย่างเกมที่แล้วเนี่ยคือถ้าใครได้ติดตามเกมอาร์เซนอลกับวูฟเนี่ยก็จะจำได้นะครับว่าเขาเป็นคนที่ไปฉกทางก้นของกาเบรียลเชซุสนะครับรวมไปถึงบีบคอคายฮาแวร์ตด้วยแต่ไม่โดนใบอะไรเลยนะครับวันนั้นไม่โดนแดงคือไม่เหลือจะเชื่อว่ารอดมาได้อย่างไรนะครับอย่างวันนี้เนี่ยถือว่ามีจังหวะอีกหนึ่งครั้งที่ เข้าเสียบไคเซโดนะครับก็โอ้โหเล่นเอาเจ็บจนต้องออกไปเลยนะครับเป็นสิ่งที่แฟนเชลซีน่าจะหัวเสียไม่น้อยนะครับตามกันต่อก็หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมากนะครับส่วนมอสเกล่าเนี่ยน่าจะมีใบแดงสักใบเหมือนกันนะครับในปีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเล่นลักษณะแบบนี้เนี่ยจะรอดพ้นได้สักกี่เกมนะครับถือว่าเป็นบอลที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยเล่นแบบนี้นะครับก็เป็นจุดที่ผมเติมมาหน่อยในเกมนี้นะครับส่วนทางแบ็กซ้ายเนี่ยอัตนูรี่เนี่ยเกมลุกดีจริงนะครับของวูฟเนี่ยแต่พอเกมรับเนี่ยโอ้โหหลุดเป็นว่าเล่นเลยในเกมวันนี้นะครับแล้วพอเสียบอลตรงกลางเนี่ยวันนี้ก็มีช็อตที่ผมเล่าไปเช่นกันนะครับที่พอเขาเสียแล้วเนี่ยมันนำไปสู่การเสียประตูนะครับเนี่ยตรงจุดนี้ต้องเร่งแก้ไขโดยเร็วเลยนะครับ โคเซซาก็เป็นหนึ่งจุดเช่นกันนะครับที่ออกมากะจังหวะบอลแล้วนะที่เล่าเป็นจังหวะเกมคร่าวๆแล้วก็เนี่ยถือว่าเป็นเกมรับที่ชัดเจนเลยว่าปัญหาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับต้องรีบกลับมาเลยสำหรับแกรี่โอนิลนะครับส่วนการคุยหลังเกมคู่นี้ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับขอจบเป็นที่ประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวใครจะติดตามกันต่อนะครับก็มาคุยกันได้นะครับคู่ลิเวอร์พูลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ จบเกมก็พูดคุยหลังเกมคลิปประมาณ สิบห้า ทีเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ